I like to take a nice shower to take care of my beautiful hair. <laughs> I have to stand under the shower for fifteen minutes till it gets wet. It comes out drip, drip, drip. It's ridiculous.
โดนัลด์ทรัมป์ลงนามคำสั่งยกเลิกข้อจำกัดเกี่ยวกับแรงดันในห้องอาบน้ำ เขาระบุว่าจะทำให้การอาบน้ำกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้ง Makes America Showers Great Again รวมถึงยุติสงครามระหว่างโอบามาไบเดนกับแรงดันน้ำครับ ที่ออกกฎระเบียบจำกัดแรงดัน เก้าจุดห้า ลิตรต่อนาทีเพื่อประหยัดน้ำ ซึ่งส่งผลต่อการใช้น้ำในอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เครื่องซักผ้า เครื่องล้างจาน เครื่องทำน้ำอุ่น รวมถึงฝักบัวที่มีน้ำไหลไม่แรง ทำเนียบขาวชี้แจงว่ากฎระเบียบเดิมทำให้สิ่งของในครัวเรือนกลายเป็นฝันร้ายในระบบราชการ โดยหัวฝักบัวจะไม่อ่อนแอและไร้ประโยชน์ต่อไปครับ